สวัสดีครับ คันนี้ก็เคลือบเซรามิกนะครับ แล้วก็ฟิล์มทั้งหัวนะครับ ตอนนี้ก็ทำการวางฟิล์มนะครับ ฝากระโปรง ทั้งหัวก็คือติดกันทุกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ไหลไหลดึงขึ้นไปหน่อย
นำกันดิ
ไปฉี่กันหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันเลย
คน คงมีบางไม้เศร้าใดที่ส้นไอ้คนอย่างฉัน ได้มาเจอสาวงาม แล้วเดินไปด้วยกัน พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนั่งดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนลึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราอยู่งานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจมันเจดีย์
ก็ฟิล์มแก้มนะครับ ตอนนี้ก็ฝากระโปรงกับแก้มติดเสร็จแล้วนะครับ ไฟหน้าติดแล้ว กันชนหน้านะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรดีๆนะครับ เคลือบเซรามิกบวกติดกันชนหน้าราคาเราๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้ง ให้ทราบกันอีกที นะครับ ท่านใดที่เคลือบเซรามิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรไหนของเรานะครับ บวกนะครับ ติดฟิล์มกันชนหน้านะครับ กันสะเก็ดหินนะครับ ราคาแบบพิเศษพิเศษนะครับ เฉพาะกันชนหน้านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีนะครับ โปรเด็ดๆร้านเรามีให้ตลอดนะครับ ดูเลยนะครับว่า ฟิล์มกันรอย ป้องกันสะเก็ดหินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เก็บขอบเรียบร้อยนะครับ พับเข้าขอบเรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับคันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฟิล์มกันรอยทั้งหัวนะครับ มาดูกันเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับฟิล์มกันรอยติดหมดนะครับป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใครที่ใช้รถมาแล้วจะดูได้เลยกระจกมองข้างจะเป็นเป็นรอยเป็นสกปรกเยอะมากนะครับติดฟิล์มกันรอยอย่างนี้ไปเลยจบนะครับแก้มนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ดูเลยนะครับสีสดใสนะครับสีเป๊ะไม่มีเปลี่ยนนะครับฟิล์มของเรา นะครับรับประกันตัวฟิล์มสามปีนะครับ กรณีที่ลูกค้าจอดตากแดดบ่อยๆเหมือนไปทำงานแล้วจอดตากแดดทุกวันนะครับสามปีอย่างนั้นคือแนะนำลอกเลยนะครับ ส่วนนะครับลูกค้าที่ไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับคือเหมือนจะไปทำงานหรือว่ายังไงจอดในที่ร่มนะครับตรงนี้ฟิล์มของเราอยู่ได้ถึงห้าปีแน่นอนนะครับ ดูนะครับความใสความฉ่ำแบบเป็นมิตินะครับถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับฟิล์มกันรอยของเรา ช่างของเราฝีมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับติดหมดนะครับคิ้วไฟนะครับไฟหน้านะครับ นี่คือติดหมดนะครับติดหมดนะครับทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นนะครับ ยันตัวหน้าตัวล่างไปถึงด้านล่างนะครับนี่ฟิล์มกันรอยทั้งหมดนะครับนี่ก็ฟิล์มกันรอยนะครับ ด้านบนนะครับ ติดหมด กระชังนะครับ โลโก้ติดหมดนะครับติดหมด ดูได้เลยนะครับว่า ใสๆฉ่ำๆหนาๆกันไปเลยนะครับกับฟิล์มกันรอยนะครับร้านเรานะครับ ถ่ายดูรายละเอียดกันทุกจุดนะครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากป้องกันสะเก็ดหิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาที่เรานะครับฟิล์มกันฟิล์มใสกันรอยนะครับ จบแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับติดส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่นะครับแก้มนะครับ ฝากระโปรงกระจกมองข้างนะครับ ดูนะครับ คันนี้นะครับมีติดนะครับเบ้ามือเปิดนะครับหนึ่งชุดนะครับ เบ้ามือเปิดนะครับอ่าลงเรียบสนิทนะครับ นี่นะครับเบ้ามือเปิดนะครับนี่ฝาถังน้ำมันนะครับโอเคไปดูชายบันไดกันนะครับ นี่นะครับชายบันได นะครับ นี่นะครับ นี่คือฟิล์มกันรอยนะครับฟิล์มกันรอย นี่คือกันชนหลังนะครับ กันชนหลัง นะครับ ติดทั้งแผ่นนะครับ ยาวลงมาด้านล่างนะครับ นี่คือให้ดูขอบนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าดูไกลดูไม่รู้เห็นไหมนะครับ ดูไม่รู้เลยนะครับ ก็คือป้องกันได้แน่นอนนะครับ เวลายกคงยกของนะครับ ป้องกันได้แน่นอน นี่เลยนะครับ ไม่มีเด้งรับประกันนะครับ เด้งติดใหม่ทันทีนะครับ นี่คือนะครับ กันรอยนะครับชายบันได นี่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวช่างเก็บใหม่นะครับ ก่อนส่งรถเดี๋ยวเก็บงานอีกทีนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ป้องกันสะเก็ดหินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะจบปัญหากรณีที่นะครับ โดนสะเก็ดหินเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับ จบแน่นอน นะครับ ก็โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฟิล์มทั้งหัวนะครับ ของเรา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ทั้งหัวนะครับ ทั้งหัวจอดรถสองวันนะครับ จอดรถสองวันนะครับ ฟิล์มกันรอยทั้งหัว แต่ถ้าเคลือบเซรามิกด้วยก็ต้องจอด จอดสองวันนะครับ แล้วก็รุ่งเช้ารับตอนเย็นก็ตีว่าสามวันนะครับ ถ้าเคลือบด้วยฟิล์มด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ทั้งเคลือบเซรามิกตัวรถเคลือบเซรามิกโปรสามปีนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยนะครับ ทุกจุดนะครับ รวมภายชิ้นภายในด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้วางใจเอารถมาให้เราดูแลนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ ร้านสุราษฎร์สีรถยนต์นะครับ อยู่ ก่อนถึงสี่แยกตาปานนะครับ ถ้ามาจากทางบางใหญ่นะครับ แต่ถ้ามาจากทางโลตัสนะครับ ต้องข้ามแยกตาปานมาก่อนนะครับ ก็จะเห็นร้านอยู่เลยนะครับ ป้ายสุราษฎร์สีรถยนต์นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรเบอร์ผมได้เลยครับ สายตรงก็คือ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ สอบถามกันได้ทุกรายละเอียดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ